ถ้าวันนี้น้องๆ เป็นนายหน้าหน้าใหม่อยากจะเริ่มอาชีพนายหน้าแต่ว่าอายจะเริ่มยังไง เดี๋ยววันนี้พี่กันจะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะน้องๆ หลายคนถามเข้ามาค่ะว่า อยากจะเริ่มอาชีพนายหน้าแต่ว่าหนูอายค่ะ หนูจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ พี่การแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าน้องๆ ควรจะปรับ mindset สมัยนะคะ mindset ในการเป็นนายหน้าสำคัญมากค่ะ เพราะว่าอาชีพนายหน้าเนี่ยน้องๆ อาจจะรู้สึกว่าเราไปง้อขอเขาขายหรือเปล่าคะทำให้รู้สึกว่าอายใช่ไหมคะพี่การเองนะคะได้ยินคำตอบนี้บ่อยมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่ดีนะคะก็คือว่าน้องๆ ควรจะเรียนรู้ค่ะว่าอาชีพนายหน้าที่ดีเนี่ยเรามาสร้างคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีประโยชน์กับลูกค้าค่ะ เรามาอำนวยความสะดวกให้เขานะคะทำการตลาดให้เขาช่วยเขาขายนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เราไม่ได้รับเงินล่วงหน้าจนกว่าเราจะขายของได้ใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะเริ่มอาชีพตรงนี้ลองนำเสนอลูกค้านะคะว่าเราให้บริการก่อนโดยที่ไม่เก็บค่าใช้จ่าย ขอทรัพย์เข้ามาขายทำการตลาดให้เมื่อการซื้อขายเกิดขึ้นนะคะ เราถึงจะเก็บค่าบริการค่ะ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วนะคะ รับรองค่ะว่าลูกค้ายินดีที่จะให้ช่วยทำการตลาดและช่วยขายแน่นอนค่ะทำได้เท่านี้นะคะ รับรองค่ะว่าปิดการขายได้แน่นอนค่ะ